หากคุณมีระบบที่ดี ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะขยายไปอีกกี่สาขา คุณภาพของคุณก็จะดีเท่ากัน ไม่มีวันตก สาเหตุหลักๆที่ SME เนี่ยย่ำอยู่กับที่และไม่สามารถจะก้าวกระโดดหรือ take off ได้ หากไม่นับเรื่องเงินทุนแล้วก็ เหตุผลหลักก็คือ SME เหล่านั้นขาดการเข้าใจในการทำงานและการวางระบบที่ดี อันดับแรก ลุงตี่ขอพูดถึงในแง่มุมที่สำคัญในการขยายตัวที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ โดยที่คุณจะต้องรักษาคุณภาพให้กับธุรกิจของคุณ ให้มีคุณภาพดีอยู่สม่ำเสมอในทุกๆด้าน อย่างเช่น หากคุณทำธุรกิจร้านอาหาร แล้วจ้างพ่อครัวมาทำในสาขาแรก ได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก รายได้ดีมาก มีลูกค้าเต็มตลอดร้าน แต่พอคุณขยายไปสาขาที่สองที่สามที่สี่ คุณกลับมีลูกค้าน้อยลง เมื่อเทียบกับธุรกิจของคนอื่นทำไมเขาสามารถกลับมาขยายสาขาได้ โดยที่ทั้งยังรักษาคุณภาพได้ดีเหมือนเดิม เป็นเพราะอะไร คำตอบก็คือว่า เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีระบบการทำงานที่วางระบบไว้เป็นอย่างดี การวางระบบที่ดีเป็นเหมือนกุญแจสำคัญในการสร้างธุรกิจที่ดี และรักษาคุณภาพที่สม่ำเสมอ ทั่วทั้งเครือข่ายและสาขาของธุรกิจนั้นๆ โดยระบบที่ดีจะต้องครอบคลุมทั้งกระบวนการ ขั้นตอน แนวทางที่จะควบคุมการดำเนินงานของธุรกิจ และการมีระบบในการทำงานที่ดี สามารถส่งต่อคุณภาพของสินค้า หรือบริการของคุณได้ เมื่อคุณมีกระบวนการในการรักษาคุณภาพที่สม่ำเสมอ มันจะช่วยทำให้คุณสร้างความประทับใจให้ลูกค้าได้ง่าย และก็ได้สม่ำเสมอด้วย การกำหนดมาตรฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นในการสร้างระบบที่ดี คุณจะต้องมีการกำหนดขั้นตอนที่ชัดเจนและได้มาตรฐาน และต้องทำให้ทุกสาขาของคุณดำเนินการตามหลักการ เหมือนกันทุกสาขา เช่นนั้นแล้วคุณจะสามารถรักษาคุณภาพได้ มันมีหนังสือบทความอยู่อันหนึ่งใน Journal of Service Management เขาบอกว่าการมีมาตรฐาน มันคือบทบาทสำคัญในการสร้างคุณภาพที่สม่ำเสมอในธุรกิจบริการได้ การใช้มาตรวัดประสิทธิภาพและมาตรการในการประกันคุณภาพก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันมีความสำคัญในการวางระบบที่ดีด้วย การตรวจสอบตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพ อาจจะเป็นเรื่องของการวาง เค พี ไอ หรือการรับคำติชมของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยรับรู้ถึงปัญหา และปรับปรุงเพื่อรักษาคุณภาพที่ดีของธุรกิจคุณไว้ได้ นอกจากนี้เทคโนโลยียังสามารถเป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณนำมาใช้ได้ แล้วก็สามารถนำเทคโนโลยีมากำหนดวิธีการรักษาคุณภาพของคุณได้ ซอฟต์แวร์มีระบบบูรณาการเยอะแยะ ส่วนของการบริการลูกค้าก็มีอย่างเช่น ซี อาร์ เอ็ม หรือแพลตฟอร์มในการวิเคราะห์ข้อมูลที่นำมาใช้ในการธุรกิจ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ กระบวนการสื่อสาร แล้วก็การรับข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณภาพสำหรับการตัดสินใจของคุณได้ครับ เรื่องการฝึกอบรมพนักงานก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง พนักงานที่ผ่านการอบรมมา มักจะมีแรงจูงใจในการทำงานที่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะการจะไปทำงานที่ไหนก็ตาม เขาจะมีการสร้างวัฒนธรรมของการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลา จนสามารถประสบความสำเร็จได้ งานที่ตีพิมพ์ใน Journal of Business Research นั้นได้กล่าวไว้ว่าองค์กรใดที่มีความสำคัญ แล้วก็ให้ความสำคัญกับพนักงาน จะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในด้านการบริการในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆลุงตี่อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าระบบที่แข็งแกร่งนั้นไม่เพียงแต่รับประกันคุณภาพเท่านั้น และมันยังสามารถสร้างความสม่ำเสมอในการธุรกิจของคุณได้ด้วย มันเป็นการวางรากฐานที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโต แล้วก็มีฐานลูกค้าที่มั่นคงแข็งแรง ลุงตี่ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังคลิปลุงตี่ในวันนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณด้วยเช่นกัน หรือถ้าคุณสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติม ลุงตี่ก็จะมีเว็บมินาฟรี ลุงตี่ยินดีถ่ายทอดให้ทุกคนนะครับ ลงทะเบียนมานะครับ ในเพจเขียวก็ได้นะครับ กดติดตามช่องลุงตี่ไว้นะครับ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO